แล้วเคยปลูกหญ้าอะไรมาก่อนไหมครับ
ปลูกหญ้านี่แหละ
มาถึงก็ปลูกหญ้านี้เลย
จ้า
ทำไมถึงเลือกปลูกหญ้านี้ครับป้า
เออเขาฮิต
เขาฮิต <laughs> อ้าวโอเคครับผู้ชมครับ
<laughs> เขาฮิต
คุณป้าเขาบอกว่าเขาฮิตนะผู้ชมครับป้าครับรำที่นี่ซื้อมาหรือว่ายังไงป้า
นี่มี โรงสี
อ๋อมีโรงสี
จ้า
ถ้าเรามีโรงสีอย่างนี้เนี่ย
จ้า
ประหยัดได้เยอะไหมครับ
เยอะค่ะ
อ๋อผมถามนิดนึงอะบัวที่กินรำไปนี่อ้วนขึ้นไหม
อ้วนจ้า
สวัสดีครับผู้ชมวันนี้มาเยี่ยมชมคุณป้าคนเก่งนะผู้ชมครับ เลี้ยงวัวไปมีความสุขไปนะผู้ชมครับแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำนะครับเรามาเยี่ยมชมคุณป้ามาฟังแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวครับสวัสดีครับคุณป้า ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่บ้านธรรมระ
บ้านธรรมระ
จ้า
ตำบล
ตำบลตรำดม
อำเภอ
อำเภอลำดวน
จังหวัด
จังหวัดสุรินทร์
คุณป้าชื่ออะไรครับ
ที่เปลี่ยนแสงโสน
โอเคครับผู้ชมครับ
เลขที่
เจเปียแสงสอนเนาะ
เปลี่ยนแสงโสน
เปลี่ยนแสงสอนโอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับคือหญ้า
หญ้าจ้ะ
คุณป้าปลูกหญ้าอะไรบ้างครับนี่
ปลูกหญ้าไม่รู้ว่าหญ้าอะไรหญ้า
อ๋อหญ้าแพงโกล่าเอ้ยไม่ใช่หญ้าเนเปีย
จ้ะ เฮ้ยนายเปียแหละ
อ๋อหญ้าเนเปียปลูกเยอะไหมครับนี่
นี่ ปลูกแค่นี้แหละ
อ๋อพอไหมครับขนาดนี้
ไม่พอแต่ ไม่พอให้พอกินเรื่อยเรื่อย
อ๋อพอแก้ขัดได้อ๋อ
จ้าแกขัดได้
พื้นที่สักเท่าไหร่ครับตรงนี้นี่
โอ้ยไม่ได้
ไม่ได้เยอะแต่ว่าพอแก้ขัดได้เนาะ
เยอะ จ้า
แล้วเคยปลูกหญ้าอะไรมาก่อนไหมครับ
ปลูกหญ้านี่แหละ
มาถึงก็ปลูกหญ้านี้เลย
จ้า
ทำไมถึงเลือกปลูกหญ้านี้ครับป้า
เออเขาฮิต
เขาฮิต <laughs> อ้าว
<laughs> เขาฮิต
โอเคครับผู้ชมครับคุณป้าเขาบอกว่าเขาฮิตนะผู้ชมครับนี่คือหญ้าอะไรครับคุณป้า
ก็ยาในนา
หญ้าในนา
จ้ากับข้าว
กับข้าวใช่ไหม อ๋อนี่เราไปตัดมา
จะตัดมาให้กิน
วันหนึ่งใช้เวลาสักกี่ชั่วโมงครับหาหญ้านี่
<laughs> โอ้หลายชั่วโมง2 ชั่วโมง
เหนื่อยไหม แม่ป้าเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วทำไมถึงสู้ขนาดนี้
สู้แหละ
นี่เยอะใช่ไหม
จ้า
ภาระเยอะ
ภาระเยอะ
อ่ะโอเคครับคุณป้าเอาหญ้าไปให้วัวเลยครับทั้งนั้นอ๋ออันนี้เป็นหญ้าที่คุณป้าไปเกี่ยวมาเนาะเดี๋ยวคุณป้าจะเอา หญ้าไปให้วัวเนาะปกติวัวที่นี่ก็จะกิน หญ้า กิน
วาง
ฟางแล้วก็ตอนเย็นป้าก็จะให้ หัวอาหารเนาะโรยมันใช่ไหมครับ ฟางที่นี่เขาอัดก้อนละเท่าไหร่ครับป้า
ตอนนั้นน่ะเคย
ครับผม
หวยท่อก้อนละ12
ก้อนละ12 บาท
จ้านี่ถ้าไปซื้อเขาตอนนี้ ก้อนละ50 60
50 60แล้วเหรอ
จ้า
อ๋อคุณป้าได้ขายไหมครับนี่ฟาง
ไม่
ไม่ขาย ตอบเร็วมากเลยผู้ชมครับไม่ขายทำไมครับคุณป้า
ไม่พอ
ไม่พออ๋อ
ไม่พอให้วัวกิน
ไม่พอให้วัวกิน ถ้าเราขายปุ๊บเราก็ต้องซื้อเขาเหมือนเดิมเนาะ
จ้า
โอ้โอเคครับผู้ชมครับไอ้วัวไทยบ้านกินดีนะป้าเนาะ
จ้า
ถ้าเป็นบรามันชาเล่นี่กินดีไหม
โอ้ดีแต่ เขาเป็นไม่รู้เขาไม่ต้องการ
อ๋อ แล้วในมือคืออะไรคุณป้า
โอ้ ครำ
รำ
จ้าหัวหานป่ะจ้าใส่
หัวหาร ใส่ให้วัวกิน
จ้า
อ๋อ อ่ะเชิญเลยครับคุณป้าทั้งนั้น วันหนึ่งให้กินเยอะไหมครับ
หนึ่งถัง
หนึ่งถัง โรยไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
จ้า
อ๋อ คุณป้าเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
ก็วัว วัวธรรมดาวัว
วัวไทยบ้าน
เออ
วัวบรามันลูกผสมใช่ไหม
จ้า
แล้วก็วัวชาเล่เนาะอ๋อ ตอนเย็นจะให้กินรำ
จ้า
ทำไมต้องให้กินรำครับคุณป้า
โอ้ยให้ ใส่หัวอาหารให้ กินเลย
อ๋อ อาหารเสริมใช่ไหม แล้วหลักๆแล้วเราให้วัวที่นี่กินอะไรบ้างครับ
กิน นี่นะ
หญ้า
หญ้ากับ
ฟาง
ฟางจ้า
มันกินดีเหมือนกันเนาะทำเนาะคุณป้า
จ้า
โอ้คืออันนี้คือก่อนที่เราจะไม่ให้มันกินแล้วใช่ไหม
จ้า
เป็นเหมือนกับว่าอาหารว่างเนาะ
จ้า
โอเคครับผู้ชมครับ อันนี้คือแม่พันธุ์ของคุณป้าเนาะ
จ้าจ้าแม่พันธุ์ที่
กี่ปีแล้วครับตัวนี้นี่
5-6 ปีแล้วนูลูกเขาเนี่ยสองสองสามแล้ว
อ๋อ ให้ลูกเต็มคอกเลยใช่ไหม
จ้า
ป้าเลือกยังไงบ้างว่าวัวยังไงจะมาเป็นแม่พันธุ์ที่ดีครับป้าดูตรงไหนบ้าง
โอ้ป้าดู <laughs> ไปเรื่อยๆดูถ้าอ้วนแล้วก็ดี
ดูไปเรื่อยๆ อ๋อคือไม่ได้เลือกอะไรเนาะ
จ้าไม่เรียก
อ๋อเอาแค่ว่าอ้วน
อ้วน
อ๋อ แล้วก็มันให้ลูกดีก็เก็บไว้เลย
จ้า
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับแล้วกลางคืนคุณป้าทำไงบ้างครับที่นี่
เออจุดไฟ
อ๋อจุดไฟตรงนู้นเหรอ
จ้า
อ๋อไล่ยุง
อะไร
ช่วยได้ไหมครับคุณป้า
ช่วยได้นิดๆหน่อย
แต่ว่าคอกวัวของคุณป้า
ๆไม่สะอาด
ไม่มันคือมันไม่แฉะมันเหนียว
จ้า
อย่างนี้วัวนอนได้สบายเนาะ ถ้าบางคอกวัวมันแฉะเป็นน้ำ ผมว่าวัวนอนไม่ได้แต่ถ้าอย่างนี้วัวนอนได้ไหมป้า
นี่รู้ว่ามัน <laughs> น้ำ
อ๋อไม่ป้าถ้าเป็นอย่างนี้วัวนอนได้ไหม
ได้ได้
มันไม่แฉะเนาะป้าเนาะ
จ้าจ้าจ้า
มันเหนียว
จ้า
นะมันก็ยังนอนได้นะผู้ชมครับบางคอกวัวแฉะๆเลยนะป้าเนาะ
จ้า
วัวนอนไม่ได้นะโอเคครับผู้ชมอันนี้เป็นคอกวัวเริ่มต้นเลยใช่ไหมนี่ ตั้งแต่เก้าแต่แก่เลยใช่ไหมอ๋อ
จ้า หลายปีแล้ว
กี่ปีแล้วครับคุณป้าคอกนี้นี่
20 กว่าปีแล้วจะ
20 กว่าปีแล้ว
ทำไมไม่ได้ทำเลย
ระหว่างอ่ะผมพูดง่ายๆนะถ้าจะทำคอกใหม่กับเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นคุณป้าจะทำอะไร
อ๋อเดี๋ยวเอา ดินมาทุมไปให้ขึ้น
อ๋อจะถมดิน
จ้า
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับ อันนี้เป็นวัวไทยบ้านหมดเลยเนาะ
จ้า
เคยคิดว่าจะเลี้ยงวัวบรามันวัวชาเล่บ้างไหมครับ
คิดเลยไม่มีทุน
อ๋อคิดแต่ไม่มีทุน
จ้า
แล้วทุกวันนี้เลี้ยงอย่างนี้ก็ถือว่าดีไหม
ดี
ปีหนึ่งป้าหาเงินได้กับวัวกี่บาทครับ
ได้ 50,000ขายบัวนะ
ครับผม
จ้า
ได้เงิน 5-6 หมื่น
จ้า
ถ้าเทียบกับทำนาล่ะครับป้า
เหมือนกันเลย
เหมือนกัน ทำนากับเลี้ยงวัวอันไหนเหนื่อยกว่ากัน
บัวเลย
วัวเหนื่อยกว่า
จ้า
แล้วอันไหนตอบแทนดีกว่ากัน
โอ้ ในไทยดำนา ข้าวไม่ค่อยดีก็โอ้ยราคาไม่ดีก็สู้ขายวัวไม่ได้
คือข้าวเนี่ยราคาไม่ดี
จ้า
สู้วัวไม่ได้
จ้า
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับป้าครับรำที่นี่ซื้อมาหรือว่ายังไงป้า
นี่มี โรงสี
อ๋อมีโรงสี
จ้า
ถ้าเรามีโรงสีอย่างนี้เนี่ย
จ้า
ประหยัดได้เยอะไหมครับ
เยอะจ้า
อ๋อผมถามนิดนึงอ่ะวัวที่กินรำไปนี่อ้วนขึ้นไหม
อ้วนจ้า
อ้วนขึ้น
จ้า
เมื่อก่อนเราเคยให้กินมาก่อนไหมครับ
เคยมากินเรื่อยๆเลย
แต่ถ้าวัวที่ได้กินรำก็จะอ้วนขึ้น
จ้า จ้า
ตอนที่เรามีโรงสีนี่ตั้งใจจะว่าจะให้วัวกินรำไหม
จ้าให้
อ๋อ
ตอนนั้นก็ เลี้ยงหมูสู้ไม่ไหว
ครับผมอ๋อก็เลยเอารำนี้มาให้วัวกิน
จ้า ให้วัวกินจ้า
มันก็กินแล้วก็อ้วนเหมือนกัน
จ้า
โอเคครับผู้ชมครับ บริเวณด้านนี้คือพื้นที่ที่เลี้ยงควาย
จ้า
เลี้ยงอย่างนี้เลยเหรอครับ
จ้า
ปล่อยมันอย่างนี้เลย
ลอยมัดเลย
มัด
จ้า
อ๋อแต่ว่าควายชอบอยู่ใน
ในน้ำ
แล้วเขากินหญ้ายังไงครับป้า
กินหญ้าก็ ตัดมาให้กิน
อ๋อแต่ว่าเขาจะนอนตรงนู้น
จ้าจ้าจ้า
วัวควายอยู่ด้วยกันได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> ชนกัน
ทำไมครับ จริงบ่อ๋อ
จ้า แต่ กลัวควายเอ้าวัวค่ะกลัวควาย
วัวกลัวควาย
จ้า
ที่นี่นะ
จ้า
ที่นี่คือวัวกลัวควายโอ้
<laughs> ตัวใหญ่
โห ครับผมป้าแล้ววัวไม่สบายป้าดูยังไงบ้าง
แล้วเขาบอกว่า เขาไม่ค่อยกินหญ้า
ไม่ค่อยกินหญ้า
จ้า
อ๋ออาการที่ไม่สบายที่สังเกตได้เนาะ
จ้า
ถ้าไม่กินหญ้าก็คือเริ่มจะไม่สบาย
ไม่สบาย
โอเคครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้คุณป้าฝากถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
โอ้ก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็มีความสุข <laughs> เนี่ยให้ดูแลให้ดี
ดูแลวัวให้ดี
จ้าจะให้ยาให้กินเลย
ครับผมให้เขากินอิ่มเนาะ
จ้า
ประมาณนี้เนาะ
จ้า
โอเคครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ